สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้จะพามา ชมการใส่ เบ็ดหาปลานะครับ ตามวิถีชีวิตของ ชาวตำบลนาราชคอยอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เป็นเวลาเหมาะนะครับในการใส่เบ็ดนะครับ โดยใช้ เหยื่อไส้เดือนนะครับไส้เดือนดินนะครับ อืมพอดีนะครับ ข้าวกำลังสวยนะครับ น้ำก็มีนะครับ พอดีกับใส่เบ็ด หาปลานะครับ นักล่ามาไกลมาจากศรีสะเกษ <laughs> นักล่ามาไกลเหลือเกิน จากศรีสะเกษมานครพนม มาหากินปลานครพนม ครับนะครับ กำลัง ใส่นะครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ นี่ นะครับ สองชั่วโมงยามได้นะครับ โอ้นะครับใส่คนละมุม โอ้เขากำลังงาม
อิหยังใส่เลยวะเนี่ย
เขากำลังงาม
ใส่เลยวะ โอ้โหเจ้าโหเอาระยะหลังผลเลยนะ
เขากำลังงาม เขากำลังงาม สวยงามมาก โอ้ต้นตาล ครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับแล้วก็ เหยื่อ ลูกออสนะครับ คนหนึ่งก็เสียบเบ็ดไว้เสียบไว้ก่อนนะครับอีกคนหนึ่งก็มาใส่เหยื่อแล้วก็ ปักลง น้ำนะครับ นี่ครับโอ้ทีมงานนะครับ ห้าหกคนนะครับมาจากศรีสะเกษนะครับมาทำงานอยู่ที่มอนครพนมครับมารับเหมานะครับติดตั้งเครื่องเสียงนะครับให้กับมหาลัยก็เลย งานเสร็จแล้วนะครับก็เลย มาหาอยู่หากินกันนะครับ อยู่เถียงนานะครับตามสไตล์ หนุ่มๆทำงานนะครับวัยทำงานนะครับ โอ้มีรถเดินตามด้วยนะครับกำลัง ไถนานะครับ
อันโปรใส่ยังหลังเหรอ ผมปักเอาทำเลกันครับ โอ้จองที่ประธาน
<laughs> จองไว้นะคนหนึ่งมาใส่เงี้ยที่หลัง เออ
ตอนนี้เรามีแต่บ้านน้อยๆแล้วครับมากินนะครับจุ่ม ผ่านไปนี่ฟังสั่น
กะว่าคำคำก่อนมันจังใส่เงียวะบัดนี้
แมนครับ
อ๋อได้การได้การถ้ากันว่าบ่เมาก่อน
ปากก็เล่ก่อน
<laughs> ตาลายบ่เห็นเบ็ดเสียไว้บ่ได้เนาะไว้ดิ
ครับมึงครับผมยังมาเจอหยังนี่
ฮะ อิหยัง
ว้าอีหนูทางหนูคักเลยนี่
งูบ่ เออหนูหนูพอดีล่ะให้ตอนมาโอ้อัน ตอนมันเอาเขามาอยู่ให้ตอนมันหยอดเขาไว้
อ่าทักทานนี่ แฟนเตอร์นี่
นี่แหละมางวดก่อนกับ ช่วงมาดำหน้า
ผีมันกอง <laughs> ลาเต็มเลยนี่
ช่วงมาดำหน้านี่แหละ น้ำมันหัวหูหนูนี่แหละ มาดำหน้านี่
เรื่องนี่
อือ เร่ น้ำมันหัวหมองหูหนูนี่แหละช่วงมาดำหน้า
นี่เรื่องนี่ผีมันกองอยู่ไหม
อือ
นี่ยางมามันเป็นเป็นแปลนเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่นี่เห็นเนาะนี่
อืม
นี่
ทางเที่ยวมันตัวนี้
อ๋อนี่หนูใหญ่
อืม
พี่ กองอีนี่พี่
เออให้มันมาหยอดเขา ยิงเอาบ่นี่
มันแลนทัวแล้ว
มันก็จมอยู่ว่าหนูมากัดเขา นักล่าครับนักล่ามาจากศรีสะเกษ หากินไก่นะครับหากินไก่ สามร้อยกิโล จากศรีสะเกษมานครพนม นะครับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ หลังจากเสร็จภารกิจการงานแล้วก็มาหาอยู่หากินครับตามแบบวิถีชีวิตของชาวอีสานนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ เย็นๆครับนั่นก็กำลังหา ใส่เบ็ดนะครับ ทีมงานห้าหกคนนะครับ ผมจะพาเที่ยว ชม บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ฝากพุ่นกับแมนเด้อเนี่ย ฝากพุ่นกับแมน ฝากทาง แต่ขั้นเรือ ย่างรอเบิ้งก่อนก็ได้ โอ้ยเกือบกับสิขาดเพราะเกือบ ครับเย็นๆบรรยากาศเย็นๆสบายๆ ครับ พักผ่อนนะครับมาพักผ่อนหาอยู่หากินด้วยพักผ่อนด้วยตามสไตล์วิถีชีวิตของ คนวัยทำงานนะครับ ชมบรรยากาศสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ โอ้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ มีกัน โอ้โหนี่ใช้เหยื่อตัวนี้นะครับเนี่ยลูกออดนะครับ ก็เหยื่อไส้เดือนก็มีครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดังไฟเมียนครับนี่ ฮะได้นี่นี่กันหน้าแจกันนี่นี่ตรงขามนี่ ตรงเลยนี่ เมียน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ